วันนี้มาแชร์วิธีการต้มเส้นสปาเกตตี้ค่ะ ต้มยังไงให้ได้เส้นเหนียว นุ่ม ไม่อืดน้ำ ไม่พันกันนะคะ และยังคงเหนียวนุ่มเด้งดึงดึงดึงแบบนี้เลย พร้อมวิธีการจัดเก็บค่ะ เก็บให้เป็นแพ็คๆ ต้มเพียงครั้งเดียวเอาไว้ใช้ได้หลายๆครั้งเลย แล้วเวลาจะทานนะคะ ก็เพียงแค่นำออกมาเข้าไมโครเวฟ สองนาที ก็จะได้เส้นเหนียวนุ่มเหมือนเดิมเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็คือเส้นสปาเกตตี้ที่แบ่งรับประทานได้ทั้งหมด สิบสอง ครั้งหรือว่า สิบสอง จานค่ะ ใช้เส้นประมาณ หก ขีดค่ะ หกร้อย กรัมนะคะคุณผู้ชมคะ แล้วก็แบ่งออกเป็นแพ็คแบบนี้ แพ็คละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือว่าขีดครึ่งนะคะ ทำแบบนี้ไว้นะคะคุณผู้ชมคะ จะง่ายดายสำหรับคุณแม่บ้านที่ต้องการที่จะรับประทานแต่ละครั้งก็คือแค่เอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะ แล้วก็เข้าไมโครเวฟเลยค่ะ สอง นาทีเท่านั้นค่ะก็จะได้เส้นเหนียวนุ่มเหมือนเดิมเลย ก่อนที่จะเอาไปผัดนะคะในน้ำซอสนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูวิธีการต้มเส้นสปาเกตตี้ยังไงให้เหนียวนุ่มน่ารับประทานแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคนที่ชอบการจัดการงานบ้านงานครัวนะคะ เคล็ดลับก้นครัว ตลอดจนสูตรอาหารนะ ก็กดติดตามแอ้ไว้นะคะ แล้วจะเจอกันได้บ่อยๆนะ จะมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้มาฝากตลอดเลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ
วันนี้แอเลือกใช้เอโร่นะคะคุณผู้ชมคะเป็นเส้นสปาเกตตี้ขนาดมาตรฐานค่ะ ถุงใหญ่นี้นะก็หนัก สาม กิโลกรัมหรือว่า สามพัน กรัมนะคะ เอามาแบ่งใช้ที่ร้านนะคะจะแบ่งครั้งละ หกร้อย กรัมในการต้มต่อหนึ่งครั้ง อาจจะเริ่มจับเวลาที่ แปด นาทีค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วก็ใส่เส้นลงไปนะคะ ก็จะมีเส้นสปาเกตตี้ หกร้อย กรัมนะคะ น้ำมันพืช สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ น้ำที่ใช้ต้มเส้นนะคะ ห้า ลิตรค่ะ ใช้หม้อเบอร์ สามสิบสอง ค่ะ คุณผู้ชมคะ ใช้หม้อใบใหญ่นิดนึงนะคะ จะได้มีพื้นที่ในการคนเส้น เริ่มด้วยการนำน้ำขึ้นไปตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ ใส่เกลือป่นลงไป ช่วยเพิ่มรสชาติให้กับเส้นสปาเกตตี้นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ น้ำมันที่ใช้นะคะ จะเป็นน้ำมันมะกอก น้ำมันถั่วเหลือง ได้หมดเลยนะคะ แต่ขอให้เป็นน้ำมันใหม่ที่ยังไม่ผ่านการใช้นะคะ ไม่อย่างนั้นจะมีกลิ่นหืน กลิ่นเหม็นน้ำมันได้ค่ะ เราจะรอให้น้ำเดือดแรงๆแบบนี้เลยนะ จากนั้นน่ะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป แล้วเริ่มจับเวลาค่ะ ช่วงนี้นะคะ ใครมีนาฬิกาแขวนผนังก็เริ่มจับเวลาได้เลยนะคะคุณผู้ชม ทีนี้เวลาที่เราเอาเส้นใส่ลงไปเนี่ย เขาจะยังแข็งอยู่ ให้ทิ้งไว้ในหม้อประมาณ ห้า วินาที จากนั้นนะคะ ก็ให้ใช้ตะหลิวลงไปคน คนเพื่อให้เส้นน่ะกระจายตัวให้ทั่วหม้อนะคะ ความร้อนเนี่ยก็จะทำให้เส้นน่ะ เริ่มนุ่มขึ้นแล้วก็ทั่วถึงนะคะคุณผู้ชม แล้วการคนเนี่ยจะทำให้ เส้นเขาไม่กอดติดกันเหนียวนะคะ แล้วก็ไม่ติดก้นหม้อด้วย นะ ต้องคนช้าๆไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ สามารถหยุดได้นะคะ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องคนตลอดเวลานะคะ พอหยุดสักแป๊บก็ต้องกลับมาคนเป็นระยะนะคะคุณผู้ชมจำเป็นมากนะคะ พอเส้นเขาจะค่อยๆดูดน้ำหนาขึ้นหนาขึ้นเนี่ยเรายิ่งต้องคนนะคะ ไม่อย่างนั้นนะ พอน้ำถูกดูดไปน้ำก็จะงวดขึ้น แล้วก็จะไหม้ติดก้นหม้อได้ ในระหว่างที่เวลายังไม่ครบ แปด นาทีนะคะ ให้เราไปเตรียมกระชอน กระชอนตาห่างเอาไว้เทน้ำทิ้งอะนะคะ แล้วก็หม้อน้ำใส่น้ำปริมาณเยอะนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะเอาเส้นเนี่ยลงไปน็อกให้เย็นเร็วที่สุด เส้นสปาเกตตี้ที่อยู่ในน้ำร้อนเดือดจัดอย่างนี้นะ จะอมความร้อนเอาไว้มากเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าเราไม่น็อกเส้นนะคะ เขาก็จะสุกต่อไปแล้วก็จะบวมน้ำอืดนะคะ ระหว่างนี้ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมเป็นเทคนิคที่ทำให้เส้นไม่ติดกันนะ จะสังเกตได้ว่าพอเวลาผ่านไปใกล้ๆจะหมดเวลา แปด นาทีนะคะ น้ำจะเริ่มงวดลง เพราะว่า เส้นสปาเกตตี้เขาดูดน้ำเข้าไปนะ แล้วเส้นก็จะบวมใหญ่ขึ้น มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยต้องคนตลอดเวลาแล้วนะคะ จะไม่พักมือไม่ทิ้งไปไหนแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ คนไปเรื่อยๆจนครบ แปด นาที จากนั้นก็ปิดไฟ นำหม้อเส้นนะคะ ไปเทลงในกระชอนที่เราเตรียมไว้ แต่ว่าควรเปิดน้ำลงไปด้วยนะคะคุณผู้ชม เพราะน้ำในหม้อเนี่ยร้อนมากๆ น้ำก๊อกจะช่วยลดอุณหภูมิของน้ำค่ะ เวลาทิ้งไปในท่อเนี่ยก็จะไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ ขั้นตอนสำคัญนะคะ คือการน็อกเส้นให้หยุดการสุกค่ะ ด้วยน้ำที่เราเตรียมไว้นี่เอง เทลงไปเลยค่ะ ใช้ตะหลิวคนให้ทั่วนะคะ เพื่อให้น้ำสะอาดเนี่ยช่วยทำให้เส้นเขาเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทั่วถึงนะคะ ไม่ควรใช้มือลงไปซาวนะคะ คุณผู้ชมคะ เพราะว่าน้ำตรงเนี้ยอาจจะยังร้อนจัดอยู่ จากนั้นนะคะ เทน้ำทิ้งลงในกระชอนอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้นะคะ ใช้มือเปล่าเนี่ยลองจับเส้นดู ถ้าเส้นยังคงร้อนอยู่นะคะ ให้เอาลงไปแช่น้ำอีกครั้ง การทำให้เส้นเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วนี้นะคะ เป็นเทคนิคสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้เส้นสปาเกตตี้ของเราเนี่ยเหนียวนุ่ม ไม่อืดน้ำ ไม่ขาดง่ายนะคะ คุณผู้ชม หลังจากที่น็อกน้ำรอบที่สองแล้วนะคะ รับรองเลยนะคะ ว่าเส้นของเราจะเป็นเส้นที่มีคุณภาพ เหนียว เห็นไหม เด้นดึงดึงดึงเลย เอาละค่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญนะคะ ใช้น้ำมันพืชค่ะ เทลงไปให้ทั่ว จากนั้นก็คลุกเคล้าน้ำมัน เคลือบเส้นเอาไว้ค่ะ ไม่ให้เส้นติดกันนะคะ คุณผู้ชม เส้นที่ต้มแล้วแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถแบ่งเอาไว้เป็นแพ็คๆ แพ็คละหนึ่งจานนะคะ แล้วฟรีซไว้ในช่องแช่แข็งในตู้เย็นบ้านเราเนี่ย สามารถอยู่ได้เป็นเดือนนะคะ คุณผู้ชม พอคลุกน้ำมันเสร็จนะคะ ก็ให้ตวงลงมาใส่จานว่าเราจะรับประทานจานหนึ่งเนี่ย ใช้เส้นมากน้อยแค่ไหน เอาที่เราพอใจนะ จากนั้นนะคะ ก็เอาเส้นใส่ถุง ที่ร้านแอจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ หรือว่า หนึ่งจุดห้า ขีดนั่นเอง ต่อหนึ่งถุง หนึ่งจานนะคะ พอแพ็คเสร็จนะคะ ก็พับปากถุง จะซีลหรือไม่ซีลก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ของแอ้แค่พับปากถุงแล้วก็เรียงใส่กล่อง ปิดฝากล่องแล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซแช่แข็งไปเลยค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะจะทำให้ประหยัดแก๊ส ประหยัดเวลาได้มากโขเลย ต้มเพียงครั้งเดียวนะคะ เอาไว้ใช้ได้อีกหลายครั้งเลยค่ะคุณผู้ชม แล้ววันนี้แอก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป รับรองว่าจะมีสาระดีๆ เมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ